สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Car Raver นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมวันนี้เรามาอยู่กันข้างนอกนะครับ นั่นก็เพราะว่าหลายคนถามผมเข้ามาว่า การจะซื้อรถยนต์ hybrid เนี่ยยังดีอยู่ไหม เพราะว่าหลายคนก็กังวลว่าซื้อรถยนต์ hybrid มาแล้ว ก็กังวลว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันมีปัญหาพอมันเสื่อมแล้วเนี่ยจะทำยังไง เพราะว่าการส่งศูนย์เนี่ยมันก็แพงซะเหลือเกิน วันนี้ผมจึงพาทุกคนมารู้จักกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านแบตเตอรี่รถยนต์ hybrid โดยเฉพาะนะครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับเขากันดูครับ ไปเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญทางด้านแบตเตอรี่รถยนต์ hybrid แล้วนะครับ สวัสดีครับคุณน็อตครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนที่เราจะไปพูดถึงว่าชิ้นส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยมีอะไรบ้าง เห็นได้ยินข่าวว่าเทคโนโลยีเนี่ยนะครับนำจากต่างประเทศใช่ไหมครับ
ใช่ครับตัวนี้ก็คือเรานำเทคโนโลยีตัวเนี้ยเข้าจากต่างประเทศเนาะเดิมนะครับก็คือเทคโนโลยีในเมืองในบ้านเราเนี่ย
ครับ
มันเป็นการส่วนใหญ่คือการซ่อมนะครับแบตเตอรี่พวกเนี้ยมันเป็นแบตเตอรี่มันจะมีเขาเรียกว่าโมดูลย่อยๆอยู่ข้างในใช่ไหมครับเสียโมดูลไหนก็ซ่อมโมดูลนั้น
ครับ
ใช่ครับ
แล้วเทคโนโลยีของ Blu-Voltz เนี่ยคือมันแตกต่างจากของทั่วไปยังไงครับ
ก็คือของเราเนี่ยจะเน้นทำใหม่ทั้งแพ็คเลยไม่ได้ซ่อมเพียงโมดูลใดโมดูลหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอายุการใช้งานของแบตเตอรี่มันก็จะยืนยาว ยาวนานกว่าแบตเตอรี่ซ่อมเนาะก็เปรียบได้กับการเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่หนึ่งลูกเลยประสิทธิภาพก็จะประมาณ 90%ของแบตเตอรี่ใหม่
ครับแล้วเรื่องเนี่ย performance ของแบตเตอรี่เนี่ยครับที่ติดมากับรถยนต์แล้วเทียบกับแบตเตอรี่ของ Blu-Voltz เนี่ย
ครับ
ด้านสมรรถนะหรือ performance เนี่ยมีความแตกต่างกันไหมครับ
ก็วันเนี้ยจริงๆอยากจะให้ลอง test รถของเราเลย
เอามีรถให้ test ด้วยวันนี้
ใช่มีรถให้ test คือรถคันนี้ก็คือเป็นรถที่อายุการใช้งานก็น่าจะเป็นเกิน10ปีแล้วนะครับตัวแบตเตอรี่ก็ยังเป็นแบตเตอรี่ที่มาคู่กับรถอยู่
ก็คือแบตเตอรี่ น่าจะหมดประกันแล้วหรือเปล่าครับ 10
หมดประกันแล้วครับตัวนี้หมดประกันละ อยากจะลองให้ไปขับ test ดูก่อนก็ได้ว่าความรู้สึกเป็นยังไง
อืม
เมื่อใช้แบตเตอรี่ที่โอเคแหละใช้มานานแล้วคู่รถมานานแล้วแล้วก็พอเปลี่ยนใหม่
ความรู้สึกในการขับ
ด้วย บูโวเนี่ยความรู้สึกในการขับเนี่ยมันจะแตกต่างกันอย่างไร
อ๋อดีเลยครับวันนี้เราจะได้ทดลองขับกันด้วยนะครับเราจะได้เปรียบเทียบกันไปเลยว่าแบตเตอรี่ที่ใช้งานมาในระยะหนึ่งแล้วเนี่ยแล้วพอมาเปลี่ยนเป็นของ Blu-Voltz เนี่ยความรู้สึกในการขับมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เอาละครับนี่ก็คือรถยนต์ที่เราจะใช้ทดสอบกันนะครับวันนี้ก็คือ Toyota Prius นั่นเอง โดยก่อนที่เราจะไปเปลี่ยนเป็นแบตเตอรี่ของ
เขากำลังถ่าย
Blu-Voltz นะครับ เราจะขับรถ ที่มีแบตเตอรี่ที่ติดกับรถมาจากโรงงาน ซึ่งระยะเวลาที่ใช้งานมาแล้วเนี่ย ทางพี่นอนบอกว่ารถคันนี้ใช้มาประมาณ 10 ปีแล้วเราจะมาดูว่าแบตเตอรี่ที่ใช้งานประมาณ
คุณเป้
10 ปีเนี่ย
โอ้โห
การเสื่อมสภาพและ performance ของรถเนี่ยจะตกไปแค่ไหน
มอเตอร์โชว์
เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เอาละครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่บนรถนะครับ ซึ่งรถที่เราจะใช้ทดสอบกันวันนี้ก็คือ Toyota Prius นะครับ และจากที่ได้เห็นนะครับ หน้าจอนี่ก็คือมีไฟแจ้งเตือนขึ้นมาแล้วซึ่งแสดงว่าระบบ
ครับ
hybrid และก็ระบบเครื่องยนต์นี้ก็ มีปัญหาแล้ว
ใช่ตัวแพ็คแบตเตอรี่ hybrid เนี่ยน่าจะเสื่อมแล้วแหละตอนนี้นะครับ
เพราะว่าใช้มาก็
ใช้มาเป็น10 ปีแล้วครับ
เป็น 10 ปีแล้วก็คือ
ครับ
ก็เทียบเท่ากับการทำตลาดของรถยนต์ hybrid ในประเทศไทยเลยก็ว่าได้
ใช่ใช่ครับ
โอ้โห ตอนอันนี้เหยียบลึกเหมือนกันนะครับ คันเร่งออกตัวเนี่ยเหยียบลึกเหมือนกัน ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่า Prius เนี่ย ถ้าซื้อรถใหม่ออกจากห้างเลยเนี่ยมันเหยียบลึกขนาดนี้หรือเปล่า แต่ถ้าเทียบกับรถน้ำมันเนี่ย คือรถ hybrid มันน่าจะทำได้ดีกว่ารถน้ำมันในการออกตัว ซึ่งเมื่อกี้เหยียบลึกเหมือนกัน
คือถ้าคนที่ขับรถ hybrid ประจำอะนะครับเขาก็จะรู้อะว่า
ครับ
เออมันอืดขึ้น มันจะรู้สึกได้เลยว่าเขาต้องใช้น้ำหนักเท้าในการกดเนี่ยเยอะมาก
แน่นอน ครับ
ใช่ครับ
การกดคันเร่งขนาดนี้มันเหมาะสมกับรถ hybrid หรือเปล่า ก็สำหรับผู้ชมนะครับ คนที่ใช้รถ hybrid ทุกวันนี้ก็น่าจะรู้ดีว่า ถ้ารถของคุณนะครับ มันอืดกว่าปกติ หรือว่าแอร์ไม่เย็นอะไรอย่างเงี้ยครับ ควรเข้ามาเช็ค ว่ารถแบตเตอรี่มีปัญหาหรือเปล่า เพราะว่า รถ hybrid เนี่ยนอกจากมันจะใช้เครื่องยนต์แล้วมันก็จะ
ไฟฟ้าด้วย
แบตเตอรี่มีผลอย่างมากในการขับ รวมถึงระบบอื่นๆด้วย
ใช่ครับ
แต่จากที่สัมผัสมานะครับก็คืออัตราเร่งเนี่ยคือค่อนข้างช้ารอบรถเนี่ยช้า เดี๋ยวเรากลับไปดูกันว่าเมื่อเปลี่ยนแบตเตอรี่แพ็คใหม่เนี่ยซึ่งเป็นของ Blu-Voltz เนี่ยเรามาขับกันดูอีกรอบหนึ่งว่า อัตราเร่งและก็แอร์ที่เรากำลังร้อนอยู่เนี่ยมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เอาละครับ และตอนนี้หลังจากที่เราไปทดสอบเจ้า Toyota Prius คันนี้นะครับ กับการทดสอบกับแบตเตอรี่ที่ใช้งานมาแล้วประมาณ 10 ปี ถึงเวลาที่เราจะต้องมาเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้ว คุณกิตครับ แล้วก็การเปลี่ยนแบตเตอรี่เนี่ยเราใช้เวลานานมากแค่ไหนครับ
ครับ ครับ คืออย่างนี้ครับ ถ้าเปลี่ยนเฉพาะแบตเลยนะครับใช้เวลาจริงๆแล้วเนี่ยไม่เกิน
ครับ
15 นาที <laughs> นะฮะแต่ในระหว่างการที่จะเข้าถึงตัวแบต นะฮะมันจะต้องมีการรื้อเบาะถอดเบาะหรือว่าบางถอดคอนโซลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
มันเหมือนกับเวลาเราไปติดตั้งเครื่องเสียงนะครับใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่เหมือนกันผมอาจจะตีไปว่าประมาณสัก
ครับ
2-3 ชั่วโมง นะฮะเพราะแต่ว่าพอเราติดตั้งไปแล้ว เราก็อยากจะให้มีการ test ทดสอบ มีการ scanning แล้วก็ตัวรถกับตัวแพ็คแบตเตอรี่ใหม่ต้องทำการ learning ระหว่างกัน
ครับ
เพราะว่าเขาอยู่กับหัวใจเก่ามา 10 ปีแล้วเนาะ
ครับ
อันนี้เหมือนกับเป็นการถ่ายหัวใจใหม่เนี่ยใส่เข้าไป
อ๋อ
เขาต้องมีการ learning กัน เพราะฉะนั้นผมว่ายังไงเผื่อเวลาไว้ประมาณสักประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ
ยังไงเดี๋ยวอยากให้เรามาดูหน่อยว่าการเปลี่ยนแบตเตอรี่เนี่ยเขาทำกันยังไงเดี๋ยวอยากให้คุณกิต
อ๋อได้เลยครับได้เชิญครับเชิญทางนี้เลยครับ
พาดูหน่อยนะครับ
โอเคครับ
และก็นี่ก็คือแบตเตอรี่รถยนต์ Toyota Prius นะครับซึ่งถูกถอดออกมาจากรถแล้วนี่ช่างกำลังจะทำอะไรครับคุณกิตครับ
ตอนนี้เรากำลังจะถอดฝาครอบ ซึ่งเป็นฝาที่ คือเป็นฝา safety นะครับ แล้วก็โดยปกติแล้วอาจารย์เวลาเปลี่ยนเนี่ยฝาครอบเนี่ยมันต้องถอดออกใช่ไหมเพื่อเอาไส้ไหนออกใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมต้องถอดออกเหมือนกันครับผมเพื่อจะ
อันนี้คือหน้าตาของแบตเตอรี่
ครับผม
น่าจะมี 24 โมดูลนะครับถ้าเอา28มี
28ครับ
28 โมดูลนะครับของแบตเตอรี่ Toyota Prius
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วหนึ่งมาดูเนี่ยก็จะมี 6 เซลล์ นะถ้างั้นรวมทั้งหมดนี่คือ 168 เซลล์ 201.6 โวลต์
ครับ
ครับผม ถ้าเราเห็นตรงนี้ก็คือวัดอุณหภูมิก็คือ temperature sensor
ครับ
นะครับ แล้วก็ อันนี้อาจารย์ busbar เป็นไงบ้าง
ก่อนที่เราจะติดตั้งนะฮะเราจะต้องเปลี่ยน ทองเหลืองให้นะครับที่ busbar นะครับทองเหลืองที่ busbar นะ
ตัว terminal bus bar เนี่ยมีหน้าที่ในการเป็นสะพานเชื่อมสำหรับไฟ สะพานไฟเองนะครับนะก็
ก็คือเพื่อเชื่อมแบตเตอรี่ทุกก้อนเข้าถึงกัน
หนึ่งช่วยเชื่อมแบตเตอรี่ทุกก้อนให้ไฟเนี่ยสามารถวิ่งระหว่างกันให้มันเป็น1แพ็คใหญ่1ก้อนใหญ่
ครับ
นะครับและก็ให้ไฟเนี่ยสามารถที่จะวิ่งออกไปสู่มอเตอร์ได้อันที่ 1นะครับ
อ๋อ ครับ
ข้อที่2ก็คือให้ไฟสามารถชาร์จกลับคืนมา
ก็เหมือนเป็น
สู่แบตเตอรี่
เส้นทางการวิ่งของไฟฟ้านั่นเอง
ถูกต้องเลยครับผม ครับ
อันนี้คือตัว busbar นี่คือตัวที่ใช้งานมาแล้ว
ส่วนใหญ่ที่เราแกะออกมาจะเจอแบบนี้ครับ
<laughs> คุณกิตบอกว่าคือถ้าส่วนใหญ่ที่ใช้งานมาแล้วก็จะเป็นสภาพแบบนี้
ใช่ครับ
และตัวนี้ก็คือตัวที่เราจะเปลี่ยนเข้าไป
เวลา ใช่ใช่ใช่
โอ้ คือสภาพมันต่างกันมากเลยนะ
ต่างกันมาก
เหมือนจะมีคราบอะไรไม่รู้สีเขียวด้วยน่าจะเป็นสนิมทองแดง
ครับ จริงๆแล้วเขาเรียกว่าสนิมทองแดงครับ
อ๋อใช่
ครับ
หลังจากที่เราถอดแบตเตอรี่แพ็คเก่าออกไปแล้วและนี่ก็คือแพ็คใหม่ที่เราจะใส่เข้าไปให้กับ Toyota Prius
สดจากแลบใช้เวลาฟื้นฟูประมาณ50ชั่วโมง
50 ชั่วโมง
ใช่ครับผม
เราเปลี่ยนอยู่ใน 00เนี่ยคุณกิตบอกว่าใช้เวลาชั่วโมง
ประมาณ การรื้อการใส่การ test อะไรก็ประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ เฉพาะในนี้
แต่อยู่ในแลบมาแล้ว50ชั่วโมง
งานใหญ่งานหนักเนี่ยอยู่ในแลบแล้ว
อ๋อ แสดงว่างานหนักนี่อยู่ในแลบนะครับไม่ใช่งานเปลี่ยน
อยู่ในแลบแล้วเราใช้ 2 เทคโนโลยีนะครับ ก็คือ Continuous Microcell Balancing และก็ตัว Electro Ionic Charge Discharge ฉะนั้น 2 ตัวนี้มันใช้เวลานานนะจะใช้กระแสไฟแรงๆ กระแทกเข้าไปก็ไม่ได้
ก็คือผมได้ยินมาว่าเทคโนโลยีนี้มีแค่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
มีแค่นี้ที่เดียวครับจดสิทธิบัตรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็ให้เราดูแลในประเทศไทยแล้วก็อาเซียนด้วย
ผมไม่ใช่แค่ในประเทศไทยก็คืออาเซียนด้วย
ครับผม ถ้าอาเซียนรู้สึกว่าจะมี เขมรเวียดนามพม่าลาวฟิลิปปินส์และก็อินโดนีเซียครับผม
ก็คือถ้าใครอยากจะเปิดธุรกิจนี้ก็คือต้องมาขอที่เรา
ก็ติดต่อเราได้ฮะเราจะได้มีการช่วยเหลือกันไปได้ครับผมนะ
โอเค ยังไงต่อไปเดี๋ยวเราจะให้ทางช่างนะครับ นำแบตเตอรี่ใหม่เข้าไปติดตั้งที่รถเดี๋ยวเราก็จะไปทดสอบกันอีกรอบนึงว่า หลังจากที่เปลี่ยนแพ็คใหม่แล้วเนี่ยเจ้า Prius คันนี้อัตราเร่งและการขับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เอาละครับผู้ชมครับตอนนี้เราก็ได้เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้กับเจ้า Toyota Prius คันนี้แล้วนะครับสังเกตได้ว่า ไฟหน้าจอตรงนี้หายไปหมดแล้วที่เรียกว่าอะไรครับสี่ดวง
ไฟพิฆาต
ไฟพิฆาตไฟพิฆาตชื่อน่ากลัวมากตอนนี้หายไปแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูว่าหลังจากที่เปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วเนี่ยอัตราเร่งแล้วก็ performance ของรถเนี่ยจะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนแต่ที่แน่ๆตอนนี้คือ
ครับ เป็นไง
แอร์เย็นแล้วนะครับแอร์เย็นแล้วแอร์กลับมาเย็นแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
แอร์กลับมาเย็นแล้ว
เอาละครับหลังจากที่เราเปลี่ยนแบตเตอรี่มาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าอัตราเร่งของรถเนี่ยจะเป็นยังไง
ตอนนี้รู้สึก
ตอน
ต่างจากเมื่อกี้ไหมครับ
รู้สึกว่ามันไม่ต้องกดมากแค่แบบเหยียบไป เหยียบแล้วก็ค้างไว้นิดนึงคือรอบมันมาเร็วขึ้นถึงอาจจะแบบ
อืม
มันไม่ได้รู้สึกว่าแบบรถยนต์ที่มัน แรงมากแต่เรารู้สึกได้เลยว่ามันเปลี่ยนไปจากแบต
ต่าง แพ็คเก่าอ่ะ
ลูก แบตแพ็คเก่าอ่ะคือแบบมันมาเร็วกว่าปกติ
มัน ใช่ มันกำลังจะบอกเราว่าแบตที่เริ่มเสื่อมแล้วอ่ะ มันทำให้อัตราการเร่งของเราอ่ะมันถดถอยลง
คือมีผลมากมีผลมากคือแบบอย่างที่บอกว่ารถยนต์
มีผลเลยครับ
hybrid อ่ะมันไม่ได้ใช้แค่กำลังจากเครื่องยนต์มันใช้กำลังจากมอเตอร์ด้วยซึ่งมอเตอร์เนี่ยก็รับพลังงานจากแบตเตอรี่อีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ
ซึ่งถ้าแบตเตอรี่มีปัญหาเนี่ย คือกำลังของรถคุณจะถดถอยมาก
ใช่ครับเห็นไหมฮะจะขึ้นเลยเห็นไหมครับ
คือกดคันเร่งนี่คือมาเลยนะคือมันแตกต่างจากครั้งที่แล้ว
ใช่ครับ ที่กดไปยังไงมันก็ยังแบบเหนื่อย
ก็ไปเอื่อยๆเอื่อยๆกว่าจะขึ้นได้แต่เนี่ยคือกดแล้วมาเลย
เออใช่ครับ
เปรียบเทียบได้อย่างชัดเจนว่าแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยเนี่ยใครที่กำลังสงสัยว่าการ
ครับ
ขับรถที่มีแบตเตอรี่ที่ใช้งานมานานแล้วควรเปลี่ยนหรือเปล่าผม confirm ได้เลยว่าควรไปเปลี่ยนครับมันจะทำให้รถของคุณขับสนุกขึ้นมันอาจจะไม่ 100% แต่มันจะดีกว่า รถที่คุณขับมาเป็น10ปีแน่นอน
ประสิทธิภาพการทำงานของแบตแบบเนี้ยอันนี้เราก็พูดได้เลยอ่ะ 90% ถือว่าได้ประสิทธิภาพที่ดีมากๆแล้ว
ครับ
ถูกไหมครับ ในเรื่องของ การดูแลรักษา หลังจากที่เปลี่ยนแบตแล้วเนาะ
ครับ
หลังจากนี้ก็ใช้รถปกติเนี่ยแหละครับเพียงแต่ว่าโอเคพยายาม
ครับ
หลังจากที่เราไปไหนมาแล้วถึงปลายทางแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
จอดปุ๊บเนี่ยอย่าเพิ่งดับเครื่องขอให้ระบบเขาชาร์จให้เต็มที่ก่อนเมื่อใดที่เขาตัดเข้าระบบไฟฟ้าปุ๊บเนี่ยเริ่มนิ่งเนี่ยเราค่อยดับเครื่องอันเนี้ยจะเป็นการทำให้
อ๋อ
เขาเรียกว่าระบบการชาร์จเนี่ยมันจะได้แบบมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ก็คือช่วยยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่ด้วย
ยืดอายุการใช้งาน ใช่ครับ
คือถ้าขับรถทางไกลแล้วก็ ไปจอดปั๊มไปอะไรเนี่ยก็อย่าเพิ่งดับทันทีก็ปล่อยให้แบบระบบเขาด้วยได้ทำงานหน่อย
อืม ชาร์จก่อน ชาร์จให้เต็มก่อน ครับ
อ๋อนั่นแหละครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นสำหรับคนที่กำลังจะเลือกซื้อรถยนต์ hybrid นะครับว่าควรจะดูแลรักษารถยังไงหรือคนที่มีรถยนต์ hybrid อยู่แล้วก็ถ้า เป็นข้อมูลที่ดีในระดับหนึ่งก็ลองเอาไปปรับใช้ว่าเผื่อว่าจะยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ของรถเราให้นานขึ้นหน่อย
ใช่ครับ ครับ
ต้องบอกว่าผมตอนแรกผมก็ ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะมันจะเปลี่ยนไปมากขนาดนั้นเลยเหรอแค่เปลี่ยนแบตเตอรี่
ใช่อันนี้ชัดเจนไหมครับ
แต่ต้องยอมรับว่ามันเกินความคาดหมายจริงๆถ้าผมมีรถ hybrid ผมต้องกลับไปเช็คแล้วแหละว่าเฮ้ยรถเราเนี่ยควรเปลี่ยนหรือยังเพราะว่าได้ขับคันนี้แบบ
ใช่ใช่
มันแตกต่างกันมาก
ครับ คือหลักๆแล้วอะครับอยากให้ทุกคนที่ขับรถ hybrid เนาะสังเกตรถของตัวเองถ้าอายุรถเริ่มเยอะแล้วเป็น10ปีแล้วเนี่ย
อืม
มีอาการอย่างที่ผมเคยบอกมาก็คือเริ่มอืดนะครับเริ่มกินน้ำมันเริ่มมีการตัดชาร์จบ่อยๆนะครับบ่อยในที่นี้ก็คือแบบว่า3นาที5นาทีชาร์จเดี๋ยวชาร์จตลอดเวลาแบบเนี้ย
ครับ อ่า อืมครับ ครับ
ก็โอเคแหละแปลว่าแบตเขาก็อาจจะเริ่มมีอาการเสื่อมแล้ว
อืม
เราก็ควรที่จะโอเคใส่ใจในเรื่องของการดูแลเขามากขึ้น
ครับ
นะครับทีนี้ก็จะไปขึ้นอยู่กับทางลูกค้าแล้วว่าลูกค้าเลือกที่จะเปลี่ยนแบตแพ็คใหม่จะซ่อมหรือจะ
อืม
มาใช้บริการกับ Blu-Voltz
ครับ
นะครับแต่ถ้าใช้บริการกับ Blu-Voltz เราก็มีทางเลือกให้ลูกค้าในเรื่องของระยะรับประกันแล้วก็ราคาที่จับต้องได้
ครับ
ครับ
เอางี้ครับเดี๋ยวคุณน็อตเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อข้างในดีกว่ารู้สึกว่าตอนนี้แดดมันแยงตามากเลยเดี๋ยวผมขอจอดรถก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อข้างในว่า
ได้ได้ <laughs> ครับ
ทาง Blu-Voltz เนี่ยมีอะไรแนะนำกับคนที่ใช้รถ hybrid อีกบ้างเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อข้างในครับเดี๋ยวขอจอดรถแป๊บนึงครับแดดมันแยงตามากเลย
ครับ เป็นยังไงบ้างครับไป ลอง test รถที่เปลี่ยนแบตเตอรี่มาแล้ว
โอ้ต้องยอมรับนะครับว่าก่อนที่จะเปลี่ยนแบตเตอรี่เนี่ยผมก็ไม่ได้คาดหวังว่า รถเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปขนาดนี้หลังจากที่เปลี่ยนแบตเตอรี่คือมันเหมือนกับได้รถคันใหม่ภายในไม่ถึง1ชั่วโมงคือเราไปจำได้ว่าเราไป test กลับมาจอดแล้วก็คุยกันแป๊บเดียวผ่านไปไม่ถึง1ชั่วโมง
ครับ
คุณกิตก็บอกมาบอกว่าอ่ะรถพร้อม test แล้ว
ครับ
เราก็ออกไปอีกต้องยอมรับว่าว้าวจริงๆสำหรับใครนะครับที่ กำลังใช้รถ hybrid อยู่ ถ้ารถของคุณมีอาการเริ่มอืด มีไฟแจ้งเตือนหรือว่าแอร์ไม่เย็น ควรเอารถเข้าไปตรวจเช็คหน่อยนะครับว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันมีปัญหาหรือเปล่า อายุการใช้งานนี่มันควรเปลี่ยนหรือเปล่า เพราะว่าผมเห็นกับตาและได้สัมผัสเองเลยว่า รถคันนี้แค่เปลี่ยนแบตเตอรี่คือตอบสนองได้ดีขึ้นเยอะมาก และอัตราเร่งนี่คือมันดีมาก การใช้ในชีวิตประจำวันก็คือถ้ามันการตอบสนองของรถดี อัตราประหยัดน้ำมันมันก็น่าจะดีขึ้นสำหรับคนที่อยากจะเอารถเข้ามาตรวจสอบสภาพของแบตเตอรี่เนี่ยคือระยะเวลาการเข้ารับบริการเนี่ยจะใช้เวลานานไหม
เราจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนแล้วกันนะครับ
อ๋อครับ
ส่วนแรกก็คือในเรื่องของวันที่เข้ามาตรวจเช็คสภาพแบตเตอรี่เนี่ยใช้เวลาไม่เกิน 40 นาที
40 นาทีเอง
ใช่ครับไม่เกินนี้ 40 นาทีก็คือเราจะใช้คอมพิวเตอร์ในการ
อ๋อไม่นานนะ
ตรวจเช็คนะครับ
อ๋อครับ
คอมพิวเตอร์ก็จะทำการสแกน แล้วก็จะดูว่าตัวรถเนี่ยมีปัญหาตรงไหน step ที่ 2 ก็คือหลังจากที่ลูกค้าเนี่ยสนใจนะครับต้องการจองนะครับ
ครับ
ในช่วงนี้ก็คือสามารถทำจองได้นะครับใช้เวลาในการจองเนี่ยประมาณ
ครับ
7-15 วันทำการเพื่อการเตรียมนะครับ
อืม
ขึ้นอยู่กับคิวในแต่ละช่วงด้วยถ้าคิวแน่นๆเนี่ยก็อาจจะกระเถิบไปหน่อยนึงนะครับผม
อ๋อ อ๋อเพราะช่วงนี้ลูกค้าก็จองคิวเข้ามาเยอะเลยเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ ส่วนวันที่เข้ามาติดตั้งจะใช้เวลาประมาณ 4-6 ชั่วโมงขึ้นอยู่กับรถ
อืมคือก็มี3 step ก็คือเข้ามาเช็คระบบก่อนว่ารถของเรามีปัญหาตรงไหน
ครับ
ถ้าเกิดมีปัญหาก็จองคิวก็คือขั้นตอนการจองคิวนี้ก็ไม่ต้องทิ้งรถไว้
ที่แบต จองคิว ไม่ต้องครับ
ก็คือขับรถกลับบ้านได้พอถึงเวลาเราก็เอารถเข้ามาเปลี่ยนใช้เวลาแค่4ชั่วโมงถึง6ชั่วโมงก็สามารถขับรถกลับบ้านได้เลยไม่ต้องรอถึงข้ามวัน
ครับ ครับ ครับ
ก็เป็นบริการที่น่าสนใจนะครับ แล้วในอนาคตเนี่ยครับเพราะว่าแบตเตอรี่ของรถยนต์ hybrid เนี่ยมันไม่ใช่มีแค่นิกเกิลเมทัลไฮไดรด์เพราะว่ามันก็ยังมี
ครับ ลิเธียมไอออน
ลิเธียมไอออนอีก
ครับ
เรามีแนวทางยังไงที่จะรองรับรถยนต์แบตเตอรี่ประเภทนี้ไหมครับ
สำหรับกลุ่มรถที่เป็นลิเธียมตอนนี้ก็คือทางเราอยู่ในช่วงของการนำเครื่อง
อ๋อ
ที่จะทำกับกลุ่มลิเธียมเข้ามาแล้วน่าจะให้บริการได้ก็ประมาณสักปี
อ๋อก็มีมาเหมือนกัน
64
อ๋อปี 64ก็น่าจะมาแล้วในปีหน้าไม่นานนะอีกไม่กี่เดือน
นะครับ ครับผม
นั้นลูกค้าที่เป็นเบนซ์หรือว่าอะไรอุ่นใจได้เดี๋ยวจะมีมาแล้ว
BM
แล้วก็ผมได้ยินข่าวมาว่าสำหรับคนที่อยากจะทำธุรกิจเนี่ย
อืม
Blu-Voltz มีแนวทางให้ด้วยคือยังไงบ้างครับ
ก็ คือตอนนี้เราก็กำลังเปิดรับตัวแทนจำนวนจำกัด
อ๋อจำนวนจำกัดด้วยนะครับผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเทคโนโลยีของรถยนต์
นะครับ
hybrid และรถยนต์ไฟฟ้านะครับคือมาแรงมาก
ครับคือเราก็อยากจะหาคนที่มีความพร้อมที่อยากจะทำธุรกิจร่วมกัน
อืมครับ ครับ
นะครับอาจจะอยู่ในธุรกิจที่เป็นทำรถยนต์อยู่แล้วนะครับเป็นโชว์รูมหรือเป็นอู่
ครับ อืม ครับ
ที่ซ่อมรถเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าอะไรแบบนี้ครับเราก็ยินดี
อื ม ก็ใครที่กำลังสนใจในธุรกิจนะครับเกี่ยวกับรถยนต์ hybrid และก็รถยนต์ไฟฟ้าก็สามารถติดต่อพี่น็อตได้ ยินดีให้คำปรึกษานะครับพี่น็อตบอก เพราะว่าผมต้องบอกว่าธุรกิจเนี้ยไปได้ไกลแน่นอน เพราะว่าธุรกิจรถยนต์ Hybrid และรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยกำลังบูมมากในประเทศไทย นี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดที่เราได้รับรู้จากผู้เชี่ยวชาญทางด้านรถยนต์ Hybrid โดยเฉพาะนะครับ ก็อาจจะตอบข้อซักถามที่หลายคนถามผมเข้ามาใน channel นะครับว่ารถยนต์ Hybrid เนี่ยดีไหมถ้าจะซื้อตอนนี้ดีหรือเปล่า ถ้ามีปัญหาก็ได้รู้กันแล้วว่ามีศูนย์บริการ support อย่างแน่นอนไม่ต้องกังวลที่สำคัญก็คือมีทั่วประเทศ คอย support คุณจะขับรถไปเที่ยวเชียงใหม่ หรือไประยองตะวันออก คือเรามีศูนย์ support อย่างแน่นอนไม่ต้องกลัวครับ และทั้งหมดก็เป็นข้อมูลที่เรานำมาฝากในวันนี้ครับยังไงต้องขอขอบคุณทางพี่น็อตด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลที่ดีในวันนี้ยังไงต้องขอบคุณมากครับสวัสดีครับ และนี่ก็เป็นคอนเทนต์ที่เราได้นำมาฝากในวันนี้นะครับสำหรับใครที่ใช้รถ hybrid อยู่ และมีความกังวลว่ารถยนต์ตัวเองมีปัญหาหรือเปล่า สามารถติดต่อ Blu-Voltz ได้นะครับ ผมจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างนี้ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ให้เราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ